สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มยำปลากระป๋องวุ้นเส้น เมนูที่เจ๊บอกเลยว่าไม่ต้องสิ้นเดือนก็ทำทานได้ค่ะ เพราะทำง่ายแถมวัตถุดิบยังหาง่ายอีกด้วยล่ะ ปลากระป๋องเนื้อแน่นๆ แถมยังมีวุ้นเส้นนุ่มๆคือดีงามมาก เอาล่ะถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผักชีฝรั่งมาหั่นได้เลย หั่นให้หมด จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตะไคร้นำมาหั่นแฉลบได้เลยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนเช่นกัน ต่อไปค่ะนำมาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ หั่นให้หมดเช่นกัน หั่นให้หมดเลย จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเห็ดฟางค่ะนำมาหั่นครึ่ง หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมะนาวนำมาหั่นแล้วก็ทำให้หมดนะคะ ต่อไปหอมแดงนำมาทุบค่ะ ให้ส่งกลิ่นหอมดี ทำไปเรื่อยๆจนหมด ต่อไปพริกแดงจินดานำมาทุบและหั่นครึ่ง จากนั้นนำไปเตรียมต้มได้เลยค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนใส่เกลือ ตะไคร้ รากผักชี หอมแดง ซุปก้อน น้ำปลา ข่า และก็เนื้อปลากระป๋องของเราเลยค่ะ พร้อมน้ำใส่ไปเลย ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เอาให้หมด และแค่นี้ก็ค่อยๆคนค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี คนไปเรื่อยๆจนเข้ากัน กลิ่นตอนนี้คือหอมมาก ต่อไปใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด เห็ดฟาง มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ บีบใส่ให้หมดแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไป พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วก็คนได้เลยนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี กลิ่นเนี่ยยิ่งคนก็ยิ่งหอมนะคะ สีสันคือน่าทานมาก เมื่อเสร็จแล้วท้องก็เริ่มร้องไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเนื้อปลากระป๋องลงไป ราดตามด้วยน้ำต้มยำร้อนๆหอมฉุย เอาเป็นว่ายิ่งได้กลิ่นก็ยิ่งหิวนะคะเนี่ย ใครที่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรให้คนที่บ้านทานเจ๊ขอแนะนำเลยค่ะ เมนูง่ายๆที่ทำทานกี่ครั้งก็ต้องติดใจ ปลากระป๋องเนื้อแน่นๆ ซดน้ำซุปร้อนๆคล่องคอคือดีงามมาก อย่าลืมไปทำตามกันให้ได้นะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ